สิ่งแวดล้อมนี่สำคัญ ก็ดูพ่อหนุ่มที่เป็นเสือ อุปนิสัยใจคอ สำเนียง จริตกริยามารยาท เป็นผู้ดีทุกระเบียบนิ้ว แต่ทำไมจะต้องเป็นเสือเป็นโจรเสียด้วยเลยคะก็สิ่งแวดล้อม ก็ดูเสมือนกับว่าบ้านเมืองของเราน่ะนะบริหารไม่ทั่วถึง การแก้เหตุแก้ผลอะไรเหล่านี้ก็คงจะไม่รู้นักบริหารบางท่าน ว่าอะไรมันจะเป็นเหตุอะไรถึงจะได้เป็นผลเหตุผลมันเกี่ยวกันอยู่อย่างไร คนมีสติปัญญาแบบนี้ทำอะไรทำจริง อายุอย่างน้อย ก็เป็นเสือมีชื่อเสียงโด่งดัง หากว่าเขาจะมาอยู่ในพระราชวังพบกับความเจริญ พบกับบุคคลที่มีความสามารถจะพูดให้เขาฟัง ในสิ่งที่ถูกที่ต้อง โดยที่เขาได้รับการศึกษาแล้ว เขาจะเป็นที่พึ่งของอาณาประชาราษฎร์สินะ ก็เบขาทูลกระหม่อมแต่ทำไมเทเวสีปัญญาลูกเราเป็นไปอย่างนี้ แข่งเรือแข่งพายมันจะแข่งกันได้ อย่าไปแข่งโชคชะตาราศีหน่อยเลยพระนางเอ้ย สัตว์โลกทั้งหลาย ให้มันไปตามกรรมซะเถอะ กรรมเก่านะใช้เมื่อไหร่ใหม่เสมอ วันก่อนนี้เราเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้บั้นปลายของชีวิตที่ต้องมีการเดือดร้อน หรือวาระสุดท้ายมันจะดีขึ้นก็ไม่แน่ ไอ้สิ่งที่แน่นอนที่สุดนะพระนางก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็สัตว์โลกเกิดมาแล้วจะต้องตายสิ่งที่ไม่แน่นอนนี่จะตายเมื่อไหร่ตายที่ไหน แล้วก็อะไรที่มันทำให้เราตาย งอละเป็นสัตว์ข้าว่าเจ้า โจรามาทุก งอดำเน็ตคลอนับมา เรื่องปัญญานน เสร็จมาลาแล้วจนไป ควาวขยา ในเลยนานา งอละทั้งชนใจและมารา มันเข้ามาวางงอน แต่ปัญญาไม่มีบากับอยากยง บิดตุรงก็เต้าจะเร แก้จรา ไอ้มาลาปากายขยะปาก มาจูริยักข้ามโคตรข้ามเนินพยาตา เดินดวนมาจวนมักคา เราเดินมาถึงวัดว่าพบพระกันหนึ่ง พระกันหนึ่งเหรอ บิดตุรงก็ตาจาเร แกจารา ไอ้มาลาปากายขยะปาก มาจูริยักข้ามโคตรข้ามเนินพยาตา เดินดวนมาจวนมักคา เราเดินมาถึงวัดว่าพบพระกันหนึ่ง พระกันหนึ่งเหรอ ใช่แล้วโยม นมัสการพระคุณเจ้าเจริญพร บอกแกว่ามาแล้วแต่ไม่ไหวเลยเร็วเลย
คุณมาวัดอยู่ แต่คืนนั้นนะ กูควันมารถมันตาบอกเคยวิ่งจักไปถึงตีออกมา แกเพื่อให้ผมจะแต่งมือ
ก็ต้องแจ้งรถก็มา
อันนี้
นี่ไม่ได้แล้วโยมวัดพอเคยมาถึงแล้วปล้ำใจแกความควันนั้น
ไอ้ยา ไม่ใช่ชาวบ้านเราเลยเว้ย ใครอะ
เราก็คือเมธา พวกเราอยากเพิ่ม
ดีแล้ว แม่แซ่บอกนานแล้วกูว่ามีแกงเลี้ยงยักษ์กันสักที
นี่พระกำหนึ่งใช่ไหม ใช่แล้วโยม เราก็ไปในพระราชวังติดต่อขอเทวีศรีปัญญาจะได้แต่งงาน แต่องค์พระราชารับสั่งว่าให้มาติดต่อกับพระคำนึง พระคำนึงจะว่าไงเราต้องการที่จะแต่งงานกับศรีปัญญาก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคำนึงนี่นะไม่มีกำหนดการที่จะสึกใช่ไหม อันนี้ก็ไม่เข้าใจ คำว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็บอกกันว่าพระนานาสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรทั้งหมดทรัพย์สินสมบัติ หานันติโภคาธรรมเมทังทรัพย์ย่อมฆ่าคนปัญญาสาม คนที่ฉลาดแล้วก็ไม่ยอมตายโดยโภคทรัพย์หรอกโยม การที่โยมจะแต่งงานกับเทวีศรีปัญญามันเป็นเรื่องของเธอ จะไปบังคับจิตใจกันไม่ได้ อาตมาจะไปรับมอบทรัพย์สินสมบัติก็รับไม่ได้แต่องค์พระราชาทรงมอบไว้ มันเป็นหน้าที่ของพระองค์ อาตมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทวีศรีปัญญาสักหน่อยเลย หากว่าโยมทั้งสองจะได้เทวีศรีปัญญาไปติดต่อกับศรีปัญญาเองเถอะ ในเมื่อศรีปัญญาตกลงปลงใจจะวิวากับท่านหรือกับโยม อาตมาก็ไม่ขัดข้อง ไอ้ขนึง หยุดก่อนใช่ไหมใส่เราเร็ว จะไปทำไมได้ปลามันบาปตายห้องแล้ว
ในเมื่อพระคำนึงไม่ได้ตกลง แล้วก็เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรอีกแล้วนะฉันไม่ยอมจัดการฆ่าพระคำนึงเผาวัด แม่บ้านน้องจ๋าปลูก มันจะอยู่พรื้แล้วมาใส่วัดเพื่อนนี่มาเพราะวัดแล้วยัดแม่มอยู่ใส่ไอ้บอก
ยอมตายอยู่มาแก
ไม่ไปอยู่แล้ว แผ่นดินไม่ได้ตามใบพุทธาเราคงจะหาที่อื่นได้อยู่เลลาเลลาเลลา
อย่าเลยอย่าเกิน ถ้าว่าคุณนี่ตกลงปลงใจเองก็ไปตกลงกับเทวีศรีปัญญาขี้เกียจจะพูดกับมึงไม่พูดกันแล้วไปแล้ว ทำเรื่องว่าแกจะให้สู้อยากได้
จำเพื่อเราเนาะ ชวนสู้ไม่ได้แน่นอนเนี่ย แต่ว่านี่นานอยู่ ที่ปักเปลวจะทำน้องแก้วน้องแก้วอยู่เนาะ
มึงไงยุ่งมาอยู่แล้วไม่กันเรื่องแรกเกิดขึ้นแบบนี้อยู่ทำเปรตมันเนี่ย
ว่าเจ้ามาบ้าปลายินขึ้นมากลับไปอยู่เนี่ยนี่ไม่เหลือกันกลับเลยนะ
ขอโทษนะ คือทำไมดูถูกแก้วนักล่ะ แก้วน่ะนะรักใครอีกแล้วนะไม่ลืมง่ายหรอก แกจะคอยรักษาความปลอดภัยหลวงพี่จ้ะ นี่ขุนมาร คือจะไปทำอะไรหลวงพี่คำนึงก็หน่อยเลยนะจ๊ะกลับไปซะเถอะขอร้อง ไปตกลงกับเทวีศรีปัญญาเองสิจ๊ะ
เฮ้ย พระมีเมียเหรอ
เอาไว้บานี่กับบา
ไปเหลืองแล้วเสียงผู้หญิงมาจากไหนอ่ะ
เชื่อเพื่อ เคยเหรอคุณ เชื่อว่าว
กูเชื่อแก้วมึงยักกันเหรอ เอาให้อยู่ไกลๆยัก
แล้วเสียงอะไรที่พูดเดียวอ่ะ ไอ้นั่นก็เรียกว่าเสียงศีล พระนี่ก็อยู่วัดนี่ก็รักษาศีล รักษาศีลได้กินไรให้กินสัตว์
ให้กินปลาไว้กินนกอ่ะ
ให้กิน พระนี่ก็อยู่วัดนี่ก็รักษาศีล รักษาศีลได้กินไรให้กินสัตว์
ให้กินปลาไว้กินนกอ่ะ
ให้กินสัตว์ยายไปก็ตบตุงไป
ทีนี้ศีลช่วยรักษา
ศีลช่วยรักษางั้นถ้าใครมาทำลายวัดว่าอารามก็ศีลงานทีบหน้าตายอ่ะ เฮ้ย สิเนอ ค่ะ วัดดีไม่จ่ายไหวมึงขอไหวสิ
ไหวก็ยัง
ไหวสิ ทำไมใจเบาไม่รู้เลยสิเนอ
ศีลบ้าบออะไร
พระกำนึง ก็มาตอบข้อตกลงของข้าเสียหน่อยสิวะ เป็นอย่างนั้นข้าเองจะจัดการ งอและความรักพี่ยินดีเสียสละ พี่หนึ่งเอ้ยหนึ่งเอ้ย งอและความรักพี่นะเทวีเสียสละ งออย่าตกใจเลยนะป้านฟ้า พี่หนึ่งเอ้ยหนึ่งเอ้ย นี่แกนอนยาไม่ไปเลย กูควั่งขันแขนเสียเกินไป จะเอาไฟเผาวัดว่ากูเกลียดพระคนหนึ่ง ฆ่าพระแล้วก็จะกลับไปยังซาตานใช่ไหม จัดการนำซี่ปัญญาและพาไปให้ถึง ก่อนอื่นกูจะฆ่าพระคนหนึ่ง คิ้วขึ้นมองก็ตา มาจับพระเส้นยิงแบบเลี้ยวเลี้ยว แล้วแทงไอ้เท้านั่งเลี้ยว โลแก ก็เยี่ยวมันเทมา
ไรวะ
ผู้ยอดยังไม่รับกันนี่ มันความเครียดแค้นชิงชังครั้งโบราณ ข้าจับปลาขาหนึ่ง มาลังเที่ยวไปถึงจอมยง นานุแสงว่า ช่วยได้นะสิเลย หนึ่งเอ้ย นี่ งอรวบรัดมาใจ เมื่อตายลง มา งอเพียงหัวกัดและมาใจมาไปลง ช่างบังจางไม่ค่า พี่หนึ่ง ให้มาลาปุยปง โอ้ย เจ็บใจนะ ช่วยกูด้ว ไว้บ้างนั่งตรงไหนนอนตรงนี้นอนก็ยังลักกิโลอยู่เลย ดูบ่าวจ๋าครับ ไปสักหน้ามันสิ บอกว่าโคตรปราณยักษ์มีเท่าไหร่ไอ้ไปรบกับศีลพระคนหนึ่ง โอ้ย <laughs> นี่ตนเป็นพระเหมือนกัน เห็นพระอื่นก็พ้มสั้น คุณพ้มยาวแล้วบ่ลวง กูไม่ได้ปลงพ้ม มึงเห็นเวลาประสิทธิภาพของชีพพระกับนึงเห็นแล้วกับ จัดการเดี๋ยวนี้ดูเบา โคตรปราณยักษ์มีเท่าใดให้มารบกับชีพพระกับนุ่งเมื่อใดก็ได้
โอ้ย
มึงไปแก่มาได้มันเพื่อมันจะไปบอกพอมึง เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> เหลือนะ กูไม่แล้วไม่ได้หลบลู่สิ้นแล้วนะเจ้าคุณ เปล่าเว้าครับ
อ๋ออยากนุ่งกับบาไป พระเรียกกับพุ่มมันพี่ไบรเหรอ
เปล่าเว้ากับยักษ์บ้าเจ้ากูทีบโครมครับ ผมเป็นยักษ์เป็นมารนี่ตามาถือศาสนาได้ไหมอ่ะศาสนาพุทธได้ แต่ผมจะบวชในพระพุทธศาสนาได้ไหมได้ แต่ว่าต้องทำลำบากสักนิดเพื่อว่าให้ศาสนาเม่นใจ
สู้หลังกว่า
การบวชนี่เข้าไว้ไรอ่ะ ครูก็ไม่ใช่ข้าวใจบอกแกมึงบอกที
คนนั้นไงว่าก็ว่าย่างหน่อยไอ้บวชจะซักซ่า พอได้รัวเครื่องบริคงบริการเกยไร
วัดดีกับหลวงพ่อ
จะเดินตุก ให้จะเดินปกสุก
การบวชนี่เข้าไว้ได้กี่อย่างอ่ะ
บวชอยู่
ครับ
ที่คาดอยู่ไม่ได้ก็คือหนังตาล นะ ใจเป็นบวชกล้วยบวชน้ำเต้าก็ตามใจ
เมียงคนเรืองแล้ว น้ำตาลแล้วได้แล้ว
เปล่า นะ เปล่าน้ำตาลกล้วย
เอาหมากไปนะ
เนี่ยแต่ว่าคนกี่คนนะ ถ้าคนไล่คนก็ทำให้พอมันก็ใจเหรอ
บวชพระเนอะ
บวชพระใช่ใช่น้ำตาลมา
ใช่
เขาใช้แต่ได้
บวชพระแต่แรกเขาใส่หอกจอบทุกวันซ้ำเลย
น้ำตาลใส่ในจอกในวันใส่ในปลา
โอ้ไอ้นี่ก็บ้าไป
อ๋อบวชพระ มึงบวชเนี่ย
ครับ
บวชนะนึ่ง สบง
สบงไงได้อ่ะ
จะเพื่ออ๋อ
ไปไป ไป ไป
ใช่วันต้องเก่งว่า ใช่นี่ดีเพื่อ
มุกใจได้คำไม่ไป
มันจะยินหรอกแค่ก็มันนั่นจัดแหม
มึงจะต้องเอาจีวรเขาคือผ้างม สบงคือผ้าหนุ่ง ไปนุ่งกางเกงพระเปรตมือนุ่งกางเกงมาจากต้นจีนนี่ ที่นี่สังกติ สังกติอะไรได้ผ้าสำหรับผาดบา กางเกงในเอาไหมเอา เคยว่าพระนุ่งกางเกงในอย่าให้ไม่รู้แล้วกูก็
สบงจีวร สังกติ
แล้วต้องโกนในมดมึงต้องโกนหัวนะโกนผมไม่ใช่โกนหัวกันโกนหัวอันตาย โกนผมเดี๋ยวโกนก้นคิ้วโกนนวดโกนเครา ม้อยโกนไม้ไม่ต้อง บ้าก็ได้อยากอุบาทนั่นกัน
พระเมมมันคุณมึง แต่วายก็มันจะจำเรื่องกันปราหน้าโกนกันนะ มันจะวายใจจะเป็นกระวาดเพื่อได้ทำกันชน
ทำไมได้เขา
กันชน อ๋อทำกันชนเนาะโกรธเกลียดโกรธเกลียด
แล้วเสร็จแล้วมึงโกนหมดแล้วนุ่งข้าวห่มข้าว ที่นี่เครื่องบริการนั้นยังใส่ผ่านมา แล้วมีทับยาวแม่เมืองยักษ์ห้าได้ คนเต้นทับยาวห้าได้ เอาเด็กสาวสาวชาวยักษ์อายุตั้งแต่16ถึง18กี่คนสัก20หาย200ถ้าว่าแกเปลือยจังเพนไม่ได้ ตั้งให้วัดเสื่อมไม่เหรอไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ เก็บเลยไม่ได้
เอาไม่ได้ก็มึงอยู่บนกุฏิจ้ะเมียเขาไอ้นักก็ลงมาเวลาบวชซะ อันบอกถึงข้าวในวัดถึงอยากจะให้หลวงบวชอย่างแกเปลือยอยู่บนนั้นใจเออหลวงสาวยักษ์ เออ
ไม่ได้ไม่ได้
มึงก็บันดันเหยาใช่เหรอน่าเกลียดกันอย่างนั้นนะ เหยาไม่รู้อยากเออไม่ได้ น่าเกลียด
เออก็เหยามัน พูดไรมันจริงมือกับมือพูดเอาไปเลย
ก็โอ้มันจะใช้กันเนาะเดี๋ยวอยากด้วยว่าเป็นนู่นเป็นนี่อ๋อไปไป ปากแข้งจะว่าตานี่เล่เนี่ยเจ้า ก็อยากกับของพวกมนุษย์แหละเนี่ยเหมือนกันไหม
ถ้าเป็นนั้นพบลาก่อนไปลูกไป ขอบใจน้องซีน ไม่เป็นไรสิจ๊ะ งอน้องแก้วแววตารักษาพี่ งอกามานี้ไม่รดรางไปข้างใด บากฟ้าขออย่ารักษาปลากันหนึ่ง ทั้งหนึ่งเอ้ยหนึ่งเอ้ย งอและพ่อคิ้วขึ้นมารักใจ และแม่ป้าพอลุงเอ้ย น้องแกรักมา ไว้ น้องอยู่ไกลขอรับใจตลอดไป และฉันใช้พากายขยายกล้า กูรู้สึกจับจำเสียยิ่งนัก คนอยากเข้า นิยายเรื่องนี้ จะเป็นปริศนาครับ และในเมื่อเสือสินได้เดินทางไปถึงวัดวาอาราม และก็ไปเรียนถามพระคำนึงจะขอเทวีศรีปัญญา แต่พระคำนึงก็ตอบเสมือนกับตอบขุนมาร เสือสินก็โมโหโทสะจะฆ่าพระคำนึงอีก แต่พระคำนึงขอร้องบอกว่า ขอเวลาประมาณ10 นาที ที่เขาจะต้องปาฐกถาธรรม บารมีศีล5 ข้อ เพียงแต่ได้ฟังครั้งเดียวเท่านั้นเสือสิน ก็ได้เกิดศรัทธาสาธุ ไม่ฆ่าพระคำนึง แล้วก็ยอมถือศีล4 ข้อ ถึงเรียกว่าเสือศีลสี่ ข้อหนึ่งเขาไม่ถือได้ก็คือข้อปานาแต่ขอโทษคือข้ออทินนา ในเมื่อเป็นอย่างนั้น เขาจะต้องพักอาศัยอยู่ที่วัด และพระกุมารรามนรงค์ก็บุกป่าฝ่าดงมาพบวัดเข้า แล้วก็ทราบข่าวว่าเทวีศรีปัญญาเป็นแม่ไม้ขันหมาก พระกุมารรามนรงค์ต้องการจะได้เทวีศรีปัญญามาขอพระคำนึงด้วย พระคำนึงก็เทศนาให้ฟัง เขาถือศีล5 ข้อ แล้วก็พับเปลวทอง พยายามที่จะทำดีตลอดมาถึงทุกคนคงเห็นรูปโฉมโลมบันของหล่อน แต่เมื่อ พับเปลวทองพบกับรามนรงค์ผู้เป็นน้อง เขาเกิดมีความรักใคร่ คิดจะตกลงปลงใจจะได้เป็นคู่ผัวตัวเมีย ก็ร้อนไปถึงท่านบรรดาบุตร ก็ได้มาบอกกล่าวว่าทั้งสี่คนเป็นพี่น้องกัน ก็คือเสือสินผู้เป็นพี่คำนึงผู้เป็นน้อง แล้วก็พับแพรทองผู้ได้เป็นน้องคนที่สาม รามนรงค์ เขาเป็นน้องคนที่สี่ องค์พระราชาเสด็จมาที่วัด แล้วก็ทราบว่าพระคำนึงไม่สึกแล้ว จึงจัดการจะให้ราชาไปเสกกันกับเสือสินสี่ สถาปนาให้เสือสินเป็นผู้เถลิงสวรรยราช นิยายเรื่องนี้เราจะขออวสานเพียงแค่นี้ครับ และจะขอขอบพระคุณทุกท่านได้เป็นแรงใจนะครับ พรใดอันประเสริฐพรใดอันเลอเลิศจงเป็นของท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับไปนอนหลับฝันดีประสบแต่อายุวรรณะสุขภละ ค่อยพบกันใหม่ในรายการหน้าครับ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม